ไทยรัฐที่สุดแห่งปี 2568 หลังปิดโหวตยังมีกระแสถามถึง สาขาลูกทุ่งหมอลำจะเป็นใคร สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพิเศษไทยรัฐที่สุดแห่งปี 2568 โดยช่องหนุ่มภูเรือ ผมจะพาทุกท่านไปร่วมเก็บภาพบรรยากาศแห่งความภูมิใจ ในปีที่วงการบันเทิงไทย โดยเฉพาะสายลูกทุ่งหมอลำ เต็มไปด้วยสีสัน ความอบอุ่น และพลังใจจากศิลปินทั่วประเทศ ไทยรัฐที่สุดแห่งปี คือเสียงของคนไทย ในทุกๆปี ไทยรัฐจะจัดกิจกรรมที่สุดแห่งปี เพื่อเปิดโอกาสให้คนไทยร่วมโหวตสิ่งที่โดดเด่นที่สุดแห่งปี ไม่ว่าจะเป็นบุคคลแห่งปี ข่าวแห่งปี คู่จิ้นแห่งปี หรือเทรนด์ที่สร้างความประทับใจให้สังคมไทย ปีนี้พิเศษกว่าทุกปี เพราะวงการลูกทุ่งหมอลำถูกพูดถึงอย่างมาก ทั้งศิลปินรุ่นใหม่ที่แจ้งเกิด และศิลปินรุ่นเก่าที่กลับมาสร้างปรากฏการณ์ให้แฟนๆคิดถึงอีกครั้ง ข้อมูลการเปิดและปิดการโหวตสำหรับการโหวตไทยรัฐที่สุดแห่งปี 2568 เปิดให้ประชาชนทั่วประเทศร่วมโหวตได้ตั้งแต่วันที่ 20 ตุลาคม 2568 ถึงวันที่ 29 ตุลาคม 2568 ผ่านทางเว็บไซต์ www.thairath.co.th หรือช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐ โดยสามารถโหวตได้ฟรี วันละหนึ่งครั้งต่อหนึ่งหมวดหมู่ หลังจากปิดโหวต ไทยรัฐจะประกาศผลรางวัลอย่างเป็นทางการในวันที่ 23 มกราคม 2569 ซึ่งปีนี้มีทั้งหมด 12 หมวดหมู่ และหนึ่งในนั้นคือหมวด ศิลปินลูกทุ่งหมอลำแห่งปี ที่ได้รับความสนใจสูงที่สุดในรอบหลายปี ศิลปินลูกทุ่งหมอลำแห่งปี ในหมวดศิลปินลูกทุ่งหมอลำแห่งปี มีชื่อของศิลปินหลายคนที่ได้รับการพูดถึงอย่างต่อเนื่อง ทั้งไรอันกาดบัณฑิต ศิลปินหนุ่มเสียงทอง แฟนคลับร่วมโหวตหลายเวทีคว้ารางวัลมาแล้วมากมายด้วยคะแนนโหวตสูงจากแฟนเพลงทั่วประเทศ และอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สาวเสียงใสจากอีสาน เป็นไอดอลหมอลำรุ่นเยาว์ที่สร้างแรงบันดาลใจให้เด็กต่างจังหวัด ต้นข้าวสุปริยา ดวลเพลงชิงทุน สาวน้อยเสียงดีจากเวทีใหญ่ ว่าที่ราชินีลูกทุ่ง ต่อมาหนุ่มหน้าใสเสียงดีที่น่าจับตามอง ยูริณัฐรัตน์จากค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกที่ตอนนี้มีแฟนคลับเพิ่มขึ้นทุกวัน อาจจะมาแรงแซงโค้งคว้าคะแนนโหวตก็อาจจะเป็นไปได้ และสุดท้ายเน็ตไอดอลสาวเสียงดีแอนอรดี ที่เป็นศิลปินอีกหนึ่งคนที่มีประสบการณ์ และตอนนี้กำลังประสบความสำเร็จ ในฐานแฟนคลับเยอะ ก็กระแสมาแรงอีกหนึ่งคน เชื่อว่าความฝันสามารถกลายเป็นจริงได้ พวกเขาไม่เพียงแค่ร้องเพลง แต่ยังใช้เสียงถ่ายทอดพลังชีวิต ความพยายาม และความอบอุ่นของหัวใจคนไทย ข่าวไวรัลและแรงบันดาลใจแห่งปี ปีนี้วงการลูกทุ่งหมอลำมีทั้งกระแสข่าวที่ถูกพูดถึง และเรื่องราวดีๆ ที่สร้างแรงบันดาลใจ หลายเหตุการณ์กลายเป็นไวรัลในโลกโซเชียล ทั้งการกลับมาของศิลปินรุ่นใหญ่ และความร่วมมือของศิลปินรุ่นใหม่ที่ใช้เสียงเพลงสร้างความสุขให้ดู แม้บางช่วงจะมีดราม่าเกิดขึ้น แต่สุดท้ายความจริงใจ และความรักในเสียงเพลง คือสิ่งที่ทำให้วงการลูกทุ่งหมอลำยังคงอบอุ่น และยืนหยัดอยู่ได้อย่างสง่างาม คู่จิ้นและเทรนด์แห่งปี ในปี 2568 คู่จิ้นลูกทุ่งหมอลำหลายคู่ได้รับกระแสตอบรับอย่างล้นหลาม ไม่ว่าจะเป็นคู่ศิลปินที่ร่วมแสดงบนเวทีเดียวกัน หรือคู่เพื่อนสนิทในวงการ ที่เคมีเข้ากันจนแฟนคลับต่างเชียร์ เทรนด์ของคู่จิ้นเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงความบันเทิง แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงมิตรภาพ และความผูกพันของคนในวงการลูกทุ่งหมอลำที่ยังคงเหนียวแน่น ที่สุดแห่งปี ปี 2568 คือปีที่เราทุกคนได้เห็นพลังของความพยายาม ความสามัคคี และความภูมิใจในความเป็นไทย ทุกคนที่ได้รับการเสนอชื่อหรือรางวัล ล้วนเป็นที่สุดในแบบของตนเอง ช่องสาวสีเมืองเลย ขอเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมโหวตให้กับศิลปินที่คุณรัก เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งของไทยรัฐที่สุดแห่งปี 2568 ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2565 สำหรับวันนี้ช่องหนุ่มภูเรือ และผมหนุ่มภูเรือ ขอขอบคุณทุกกำลังใจจากผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมติดตามพวกเราได้ทาง Facebook และ YouTube ช่องหนุ่มภูเรือ เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวข่าวสารในวงการลูกทุ่งหมอลำ และข่าวดีจากทั่วไทย แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปของรายการเสียงหมอลำอบอุ่นใจ จากหนุ่มภูเรือ สวัสดีครับ